โอ้โหเช้านี้ฮะ บรรยากาศสบายๆอีกแล้วฮะเมื่อคืนฝนตกฮะ เช้ามาก็นี่แหละ น้ำกลิ้งบนใบบอนเลย ไม้ในกระแสของเรานะ บางคนชอบใบด่างบางคนชอบใบเขียวบางคนชอบใบที่มีแบบ สีแบบหลากหลายก็แล้วแต่ชอบฮะ แต่บอนนี้กินได้ สุดยอดไหมล่ะครับ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ เป็นไงครับบอนสีของเรา สวยๆงามๆแถมกินได้ด้วย เป็นไม้เศรษฐกิจ ร้านลาบร้านส้มตำต้องการ ปลูกโชว์ได้นะปลูกประดับได้ ปลูกในสวนได้ ปลูกเป็นผักสวนครัวนะ แกงส้มได้ มันสุดยอดจริงๆฮะ ดูก้านสีขาวๆเนี่ยกำลังน่ากินเลย เนี่ย อวบใหญ่สักหน่อยเนี่ย กินได้เด้อฮะ ตอนนี้ยังเล็กอยู่ นี่แหละบอนกินได้ฮะ ราคาไม่แพง นอนกันสบายฮะฝนตกลงจากเวรมาวันเช้ามาเลย ไม่ได้ไป ออกกำลังกายครับ วันนี้ก็พามาชมบอนสวยๆของน้าเล็ก ใบสีเขียวๆไม่มีด่างฮะนะ อันนี้ก็คือ เป็นบอนที่สามารถกินได้ก็คือทูนนั่นเองทูนหรือคูนนะทางใต้อาจจะเรียกว่าออดิบหรือออดิบนะ แล้วแต่จะเรียกกัน เรา ต้องพอเพียง <laughs> เราไม่ได้มีงบอะไรมากมายที่จะไปหาซื้อ บอนด่างบอนสีที่ราคา โอ้โห ดูแต่ละ ชื่อแต่ละ โอ้โห ราคาเขาเป็นหมื่นเป็นแสน หลายๆพัน เหมือนเมื่อวานไปตามดูช่องหนึ่งนะ เขาไปที่ร้านต้นไม้ที่ร้านขายบอนที่ ปราจีนบุรี โอ้โห หกหลงกอใหญ่ๆ ก็เป็นหมื่นนะ ถ้าเราไม่ใช่บริษัทห้างร้านไม่ใช่คนที่มีตังค์ไม่ใช่คนที่ มีอันจะกินแบบ เงินเหลือเฟือแบบนั้นก็ จัดได้ครับนะ แต่ถ้าเศรษฐกิจแบบนี้เรายังอยู่ในสภาวะแบบนี้นะยังต้องดิ้นนะ ก็ต้อง ถนอมตัวว่างั้นเถอะนะก็ตามอัตภาพนะแล้วก็เนี่ย หาไม้สวยๆที่ มันราคาบ้านๆที่มันไม่ได้แพงอะไรนักหนา นี่แหละ ต้นทูนต้นคูน ออดิบเนี่ย ปลูกประดับสวยงาม นะ ใบสวยนะ โดดเด่นเหมือนกัน เพียงแต่ว่า สามารถกินได้ด้วย ไม่ธรรมดาสามารถกินได้ด้วย กินส้มตำ นะก็ตัดเอาก้านของเขาในก้านขาวๆสวยๆเนี่ย ไป จิ้มส้มตำไปกินกับลาบได้ เนี่ย ก็ว่าบอนที่มันจับต้องได้มันกินได้ บางอย่างเนี่ย ราคาแพงไม้ด่าง เราซื้อมาเราต้องระวังอีกเพราะอะไร คนขโมยก็มีคนจ้องจะ มาแฮปของเราก็มีเยอะแยะ เพราะนั้นมันมันไม่มีความสุขอะนะเราโชว์มีความสุขชั่วครั้งชั่วคราว แต่ หลังจากนั้นเราเป็นทุกข์ แสดงว่าเราแสวงหาในสิ่งที่เราขาดแคลนเกินไป ถ้าเราไม่ได้ขาดแคลนพวกนั้น เนี่ยอย่างนี้เราก็แฮปปี้แล้วนะ ถ้าเราชอบสะสมสวยงามอ่ะ ต้นละ ห้าสิบบาทหกสิบบาทหรือซื้อหัวหัวละห้าบาทหัวละสิบบาทมาเลี้ยง ตั้งแต่แรก ดูแล้วโห กว่าจะเป็นกอได้เนี่ยอาจจะใช้เวลา สองสาม ปีสี่ปีห้าปี เนี่ย มันทำให้เรามีความสุขมากกว่า เห็นพัฒนาการของเขาเห็นการเจริญเติบโตของเขาเนี่ย พวกนี้ เราจะมีความสุข คันจะขายก็ไม่อยากจะขาย เพราะมันมันเลี้ยงแล้วมันรักใช่ไหมฮะ เพราะนั้นเราต้องคิดดีๆสำหรับใครที่ สรรหาของแพงๆเอามาแล้วก็ต้องมานั่งเป็นทุกข์อีก พอคันจะขาย มันไม่ได้แพงอย่างที่เราคิด พอเราขายปุ๊บเนี่ยราคาตกแล้ว จากราคาสี่ห้าพันอาจจะเหลือสองสามร้อย โอ้มันมันหายไปแบบ อะไรมากมายเลย บางคนก็ ถ้าคนที่เขาเร็วเขา ทันกระแสจริงพวกนี้เขาจะเร็วมาก เขาเร็วกว่าคนอื่นเขาก้าวเร็วกว่าคนอื่น เราอะช้า ไปซื้อมาในราคาแพง กะจะมาเลี้ยงเพื่อปล่อย ต้องใช้เวลาพอสมควร พอปล่อยราคาตก งั้นต้องคิดเยอะๆสำหรับคนที่ ไม่ใช่มืออาชีพ และคนที่ก้าวช้ากว่าคนอื่น ทุกอย่างทุกเรื่อง ถ้าเราก้าวก่อนคนอื่น เตรียมพร้อมก่อนคนอื่น เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็จะ ถือว่า ได้เปรียบคนอื่นว่างั้นเถอะนะ แต่อย่างนี้ เราเลี้ยงเป็นบอน อ่าไว้โชว์อีกส่วนหนึ่ง ปลูกไว้หลังบ้าน ปลูกไว้เป็นสวน เป็นไม้เศรษฐกิจได้ขายได้กินได้ ร้านส้มตำต้องการร้านลาบต้องการ เนี่ย ขายแบบเก็บเล็กผสมน้อยไม่ต้องเยอะ นะ การละสิบยี่สิบบาทก็เอาไป นี่แหละ ก็เป็นฝากอีกหนึ่งแนวคิดจากน้าเล็กครับผมอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ